เราอะกำลังคิดว่าโรงเรียนมันก็เหมือนเป็นธุรกิจความเชื่อแบบหนึ่งนะคือถ้าเชื่อว่าตรงนี้ดีอะเราก็จะเอาลูกไปเรียนใช่ป่ะแล้วพอเอาลูกไปเรียนโรงเรียนนะมันก็จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นมันก็จะมีทรัพยากรเพิ่มขึ้นมันก็จะจัดการได้ดีขึ้นอะมันก็จะดีขึ้นสมชื่อมันก็กลายเป็นแบบ
อืม อืม อืม
self fulfilling prophecy ก็คือคำพยากรณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวเองอะ
เหมือนวัดพี่ชายปกติไป
ก็เหมือนทุกวัดอะเออ
ไปแก้ปีชงไปวัดอะไรวัดเล่งเน่ยี่ถ้าพี่ไปฝั่งธนพี่จะเจอวัดเล่งเน่ยี่สอง
อ่า เครือเดียวกันไหมไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่าถ้าจะแก้ปีชงวัดนู้นเต็มมาเล่งเน่ยี่สอง
ไม่รู้
Nice.
โรงเรียนเราก็ทำเป็นแฟรนไชส์จบ
ถูก why not ไม่ต้องไปแก้เรื่องคุณภาพก็ได้ไม่ต้องไปแก้เรื่องหลักสูตรแก้ป้ายชื่อหน้าโรงเรียนนะคุ้มนะ60,000ก็ทำได้
ทำไมสพท อืม มันมีประเด็นหนึ่งครับพี่ชายที่แบบน่าสนใจแล้วผมว่าเขาอาจจะคิดถูกก็ได้
อืม อืมอืม
สมมุติว่าเขาคิดถูกนะครับก็คือเรียนที่ไหนก็เหมือนกันที่ไหนก็ได้เลยเหมือนกันหมดเพราะว่าประเทศเนี้ยมันมีหลักสูตรแกนกลางเหมือนกัน
เออใช่
ใช่ <laughs> ป่ะเรามีแกนเดียวกัน
ครูก็จบครูกันมาเหมือนกันทุกคนก็จบครูทั้งนั้น
เรียนก็เนี่ยเจอเพื่อนคนนี้จบมาจากที่นี่ไอ้นี่ก็จบจากที่นั่นสุดท้ายก็เป็นเพื่อนกัน
เออ แล้ว
อบรมเนี่ยทักนึกว่าเป็นญาติ
แล้วหลักสูตรกว่าคนเขาจะมาเป็นครูได้อะมันก็ผ่านการแบบประเมินการมาตรฐานใช่ไหมกว่าจะเป็นหลักสูตรผลิตครูได้ก็มีครุสภาคอยควบคุมอยู่ดังนั้นก็แหล่งผลิตครูก็ต้องผลิตครูออกมาได้เหมือนกัน
อืม อืม คุณรุสภาโอเคผมเคารพคุณรุสภาครับ
เออเราก็เคารพเขาเราเชื่อว่าเขาทำงานของเขาได้อย่างดีมากๆแล้วก็อย่างหลักสูตรอ่ะก็เหมือนกันหลักสูตรก็ใช้หลักสูตรแกนกลางทั้งหมดนั่นแหละถึงกระทรวงจะบอกว่าหลักสูตรแกนกลางอ่ะเอาไปปรับให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่แต่ละบริบทได้แต่หลายโรงเรียนเขาก็เชื่อมั่นในกระทรวงไงเขาก็ใช้ตามนั้นแหละหลักสูตร51อ่ะสอนเหมือนกันหมดแปดสาระวิชา
อืม เออ
มันจะต่างกันได้ยังไงล่ะถูกไหม
เขาบอกว่าเป็นหลักสูตรที่ยืดหยุ่นมากๆ สามารถที่จะจัดนู่นนั่นนี่มีหลักสูตรสถานศึกษาได้ใช่ไหมแกนก่ลางเหมือนกันตอบสนองความหลากหลายเหมือนกันเรียนที่ไหนก็เหมือนกันเออ
ใช เออ เหมือนกันวิธีสอบก็เหมือนกันเออ เข้า TCAS อย่างเงี้ยทุกคนก็มีสิทธิ์ที่จะสอบ TCAS ห้ารอบเหมือนกันยื่นพอร์ตเหมือนกันตกลงมันเหมือนกันไหมเนี่ยเรียนที่ไหนก็เหมือนกันจริงป่ะแต่ก็เคยได้ยินประโยคนี้เยอะนะโดยเฉพาะพ่อแม่บางคนก็อาจจะมองว่าเอ้ยมันเรียนที่ไหนก็เหมือนกัน
อืม อืม
อืม
แล้วพี่สายว่ามันเหมือนกันจริงไหมครับ
ถ้าสมมุติว่าเขาคิดถูกว่ามันเหมือนกันพี่ว่ามันเหมือนกันในแง่ว่าโดยทฤษฎีอะเราอยากให้มันเหมือนกันคือโดยกระทรวงกำหนดหรือโดยภาพที่สังคมอยากให้มันเป็นในอุดมคติอะคือเรียนที่ไหนมันควรจะเหมือนกันแต่ว่าพอออกมาทำงานจริงๆแล้วเรียนจริงๆเราเองก็ผ่านจากหลายที่เนาะอย่างตัวพี่อะก็เคยเรียนตั้งแต่โรงเรียนประจำจังหวัดอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มาสอบเข้าโรงเรียนในกรุงเทพเป็นโรงเรียนสาธิตเงี้ยมันก็ต่างกันละการเรียนมันก็ต่างพอตอนมปลายก็ไปเข้าโรงเรียนที่มันมีการสอบเข้าอีกที่เป็นโรงเรียนที่แบบมีการแข่งขันสูงๆเงี้ยก็รู้สึกว่ามันก็ต่างแต่ว่าในอีกมุมนึงเราก็รู้สึกว่าจริงๆมันก็จะบอกว่าโรงเรียนเหล่านั้นทำให้เด็กเก่งหรือเปล่าก็พูดยากเพราะว่ามันใช้การสอบเข้าไงแล้วเด็กที่เก่งก็เข้าได้ตรงนั้นก็เลยรวมไปด้วยคนเก่งอย่างนี้จะบอกว่าโรงเรียนทำให้เด็กเก่งขึ้นมันก็พูดยาก
อืม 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 อืม
ระหว่างถ้าไปเทียบโรงเรียนเหล่านี้กับโรงเรียนที่แบบอ่ะโรงเรียนโรงเรียนหนึ่งนะมีเด็กเก่งเข้ามาแล้วก็จบออกไปแล้วก็เก่งกับอีกโรงเรียนหนึ่งนะที่เด็กที่เข้ามาไม่เก่งแล้วจบออกไปก็อาจจะเก่งปานกลาง
อืม อืม
โรงเรียนไหนทำงานได้ดีมีประสิทธิภาพมากกว่ากันนะมันก็พูดยากมันโรงเรียนแรกนี่มันอาจจะไม่ได้ทำงานอะไรเลยก็ได้นะมันเป็นฝีมือของเด็กเองหรือเปล่า
อืม
กับโรงเรียนที่สองที่อาจจะไม่ดังจริงๆแล้วอาจจะทำงานมากกว่า support เด็กได้มากกว่าทำให้เด็กอ่อนกลายมาเป็นเด็กปานกลางได้อย่างเงี้ยดังนั้นไอ้ตัวฟังก์ชันของโรงเรียนจริงๆอ่ะมันอาจจะเหมือนกันมันไม่ได้ทำอะไรมากหรือเปล่ามันเป็นที่ตัวเด็กหรือเปล่า
อืม ก็จริงๆน่าสนใจเหมือนกันคือผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยกับเพื่อนครูที่สอนในโรงเรียนชั้นนำนะครับเขาก็จะบอกว่าความยากเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การออกแบบการสอนขนาดนั้นเพราะว่าส่วนใหญ่เด็กก็จะถนัดกับการเรียนด้วยวิธีการบรรยายดังนั้นการบรรยายเนี่ยจึงเป็นวิธีหลักที่เพื่อนๆใช้แล้วก็สิ่งที่ยากของเขาก็คือการรู้ว่านักเรียนเนี่ยมีความรู้อยู่แล้ว
อืม อื
สิ่งที่ต้องทำก็คือการเตรียมตัวในเชิงของคอนเทนต์ที่อาจจะมากกว่าโรงเรียนอื่นๆแล้วก็เพื่อนเคยเล่าให้ฟังว่าในช่วงแรกๆเนี่ยก็ตอบคำถามเด็กได้ไม่หมดหรอกคือเราต้องยอมรับว่าในอายุที่เท่ากันเนี่ยสมมตินะผมก็ยอมรับแบบแฟร์ๆถ้าผมต้องไปอยู่กับตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าในอายุที่เท่ากันเด็กรู้มากกว่าผม
ม อืมอืมอืม อืม
และในขณะเดียวกันเด็กบางคนอาจจะรู้มากกว่าผมด้วยซ้ำในขณะที่ผมอายุมากกว่ามันเนี่ย
อืมอืมอืม
หมายความว่าเขาอาจจะใช้เวลาในชีวิตของเขาเนี่ยศึกษาเชิงลึกในเรื่องเนี้ยคือผมเป็นเด็กแบบเล่นดนตรีกีฬาตอนเรียนก็ตั้งใจเรียนพอเลิกเรียนก็ไม่แตะหนังสือไปทำอย่างอื่นหมดอะไรเงี้ยคือเป็นนักสำรวจโลก
หากิจกร รม <laughs> นักสำรวจ
เป็นนักสำรวจโลกทำกิจกรรมเหมือนที่พาทุกคนมาสำรวจปัญหาต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยคิดว่าความยากแล้วก็ฟังก์ชันของแต่ละโรงเรียนเนี่ยไม่เหมือนกันยิ่งโรงเรียนดังๆเนี่ยผมว่าฟังก์ชันต้องชัดมากๆชัดในเชิงของความที่แบบเด็กเขาคาดหวังว่าการเข้ามาโรงเรียนแห่งนี้เนี่ยเขาต้องติดมหาวิทยาลัยแน่ๆสิ่งที่เขาจะต้องทำได้ก็คือจบปุ๊บรู้แล้วว่าต้องเข้ามหาวิทยาลัยอย่างไรเพราะฉะนั้นแนะแนวของเขาเนี่ยอาจจะสำคัญมากๆในเชิงของการที่แบบส่งเด็กเข้าสู่แวดวงของอุดมศึกษา
โลก เออ อืม อืม อืมอืม
นะครับแล้วก็พวกคอนเทนต์ต่างๆที่คุณครูสอนก็ต้องสอดคล้องกับการสอบเข้ามหาวิทยาลัยดังนั้นผมว่าเป้ามันชัดปุ๊บเนี่ยฟังก์ชันของครูก็สามารถทำสิ่งนี้ได้เลยนึกออกไหมครับแต่ว่าอย่างของโอเคโรงเรียนที่อาจจะไม่ได้มีชื่อเสียงมากสิ่งที่เขาได้มาเนี่ยเขาจะได้เด็กที่ไปแข่งแล้วพลาดมีเด็กที่ไม่แข่งแล้วก็เรียนที่นี่ก็ได้เพราะว่าเรียนที่ไหนคือขอให้ได้วุฒิเพราะฉะนั้นเป้าประสงค์ของโรงเรียนที่ไม่ดังเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างกันของเด็กค่อนข้างสูงเราจึงเห็นเด็กที่มีความหลากหลายมากๆในโรงเรียนคนนี้ชอบกีฬาจนถึงขั้นว่าขอไม่เรียนแล้วกันผมเพิ่งได้ยินมาล่าสุดก็คือผมให้รอเด็กเนี่ยเยอะมากนะครับเดี๋ยวรีวิวสั้นๆเผื่อมีคนเพิ่งเข้ามาฟังแล้วไม่รู้ว่าศูนย์
อืม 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 เขาห้ามให้ติดศูนย์ติดรอไม่ใช่เหรอครูกากช่วงเนี้ย
ครับ <laughs> มันจะมีศูนย์รอ
<laughs> แก้ไขแล้วนะคะให้ได้นะคะให้ได้
ศูนย์รอมสมผนะครับเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังสั้นๆว่าแต่ละอันเป็นอะไรนะครับอันแรกที่เด็กจะติดเนี่ยจะมีมสกับมผก่อนมสเนี่ยก็คือการที่เด็กมาเรียนไม่ครบตามเวลาที่กำหนดก็คือ 80% ถ้าขาดเกินเนี่ยมศแล้วอันที่2คือมผมผเนี่ยจะเป็นกิจกรรมพวกแบบพัฒนาผู้เรียนชุมนุมลูกเสืออะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่เขาก็จะนับแค่เวลาเหมือนกันเนี่ยแหละครับว่าแบบไม่ครบก็ไม่ผ่านหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือว่าทำได้ไม่ดีก็คือไม่ผ่านมีแค่ผ่านกับไม่ผ่านเนาะเพราะฉะนั้นมศ
อืม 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 อ๋อ มสคือไม่มีสิทธิ์สอบ
ไม่มีสิทธิ์สอบนะครับ
มผคือไม่ผ่านอ่ะ
ใช่มีเด็กให้มศครูบางคนด้วยว่าไม่มีสิทธิ์สอน นะสอนเยอะไป <laughs> หรือบางคนไม่เข้าสอนเลยเนี่ยมศได้แล้วมศได้แล้วครูคนนี้
<laughs> ครูไม่มีสิทธิ์สอนผมแล้วนะ
เด็กเริ่มตัดเกรดครูแล้วนะครับ <laughs> แล้วก็พอผ่านไปปุ๊บนะครับสิ่งที่ครูจะให้ได้ต่อมาคือให้ศูนย์ศูนย์เนี่ยก็คือสมมติคะแนนเต็ม100ครับศูนย์กับรอเนี่ยจะมาด้วยกันนะครับศูนย์ก็คือคะแนนเต็ม100แล้วสุดท้ายไม่ผ่านแต่เวลาเรียนครบไงคะแนนแบบไม่ถึง
อืม อ๋อมีสิทธิ์สอบแต่คะแนนเป็นศูนย์
50 ใช่แต่จริงรออาจจะมาก่อนศูนย์นิดนึงก็คือทำทุกอย่างหมดแล้วเวลาเรียนผ่านแต่ส่งงานไม่ครบหรือว่าแบบยังแก้งานไม่เสร็จเนี่ยคุณครูจะให้ติดรอไว้ก่อนคือติดรอเนี่ยมันจะดีกว่าอย่างอื่นตรงที่ติดรอถ้ามาส่งภายในเวลาที่กำหนดเนี่ยยังมีสิทธิ์ที่จะได้เกรด1
อืม
2 3 4
อืมอืมอืม
แต่ศูนย์เนี่ยแก้ยังไงก็ได้แค่หนึ่งนึกออกไหมครับเพราะมันได้
อ๋อมันมีเงื่อนไขอย่างนี้
48 49 เพราะฉะนั้นการติดศูนย์รอมสมผเนี่ยมันก็จะมาแบบนี้เนาะจาก character เด็กที่แตกต่างกันทีนี้จะมีเด็กของผมเนี่ยติดมศอยู่โอ้โหเป็น10นะครับพี่สาย <laughs> บางคนเขาเรียกว่า dilemma นะครับระหว่าง1เราจะสอนอยู่ข้างบน2วิ่งไปตามหาเด็กที่ไม่ขึ้นมาเรียนคำถามคือเขาอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยแล้วถ้าเราลงไปตามแล้วคนที่เรียนอยู่ข้างบนน่ะคนที่เขามารอเราอ่ะเราจะทำยังไงในเมื่อในห้อง
เออเหมือนครูต้องแยกร่างแล้วล่ะร่างที่
คุณครูรับผิดชอบแค่คนเดียวใช่ไหมครับพี่สายมันก็ยากมากๆสุดท้ายเราก็ต้องเลือกคนที่อยู่ในห้องกับเราก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเราเลือกแบบนั้นปุ๊บเด็กติดศูนย์รมสมาก็จะมีคำถามว่าแล้วครูทำอะไรครูสอนอยู่
อืม เออเออเออโอ้มันยากจังเลยอ่ะ
ก็มันยากมากเลยครับมันแบบก็โอเคเด็กมาห้องชัดเจนแต่เด็กที่ไม่อยู่คืออยู่ไหนอย่างเงี้ยแล้วต้องรอแค่ไหนสุดท้ายพอเราไปตามเด็กมาสมมตินะครับตามเด็กครบก็จะเหลือเวลาสอนประมาณ
เออ
10-15 นาทีจากเด็ก
อืม
คนที่มานั่งรอเรียนเนี่ยแทนที่จะได้เรียน50 นาทีอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องยากของคุณครูที่จะต้องเจอในแบบนี้เนาะก็ปรากฏว่าเด็กบางคนเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่ผมไม่ได้สอนเขานะก็จะเห็นว่าเขาเตะบอลเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นแล้วก็กลับบ้านอยู่ในสนามบอลนั่นแหละแวบหนึ่งโกรธอีกแวบหนึ่งเข้าใจมันอยู่ในตัวผมณเวลาเดียวกันคือเราเข้าใจว่าเฮ้ยเขามีความชอบแบบเนี้ย
อืมอืม
โรงเรียนเรา support อะไรได้บ้างวะโอเคเรา support สนามให้แล้วแล้วเราสามารถให้เวลาเนี้ยเป็นเวลาเรียนรู้หรือว่าเวลาเรียนของเขาได้ไหมเพื่อให้เขาอะไปสู่อันเนี้ยอย่างผมไปดูหลักสูตรของสาธิตมสวประสานมิตรเขาก็มีความพยายามที่จะทำในเรื่องของวิชาเอกวิทยาศาสตร์การกีฬาอย่างเงี้ยก็เวลาเรียนวิทย์เนี่ยก็จะต้องเป็นวิทย์รหัสที่เกี่ยวกับกีฬานึกออกไหมครับ
อืม อืม อืม
ฟิสิกส์ที่เกี่ยวกับกีฬาหรือว่าวิศวะคู่กับกีฬาอย่างเงี้ยครับก็ต้องเป็นวิศวกรรมที่เกี่ยวกับการกีฬาเครื่องยิงลูกบอลหรือ
อืม อืม เพื่อให้เด็กที่แบบว่าชอบกีฬาเขาก็จะได้มีที่ทางของเขาเอาสิ่งที่เขาชอบมาใส่ได้
ใช่ อะไรแบบเนี้ย
คือขนาดแค่ในโรงเรียนเดียวกันอ่ะเด็กยังเรียนได้ไม่เหมือนกันเลยดังนั้นจะบอกว่าสมมุติว่าเขาคิดผิดหรือเปล่าว่าแต่ละโรงเรียนมันก็ต้องไม่เท่ากันหรอกมันไม่เหมือนกันหรอกอย่างนี้ป่ะ
อืม เออ
คือพี่อะพอมานั่งคิดว่าไอ้ประโยคว่าเรียนที่ไหนก็เหมือนกันนะมันต้องแยกออกมาเป็นมองตั้งแต่กระบวนการตั้งแต่เด็กเข้าไปแล้วเด็กเรียนแล้วเด็กจบออกมาถูกปะต้องเทียบกันอย่างนั้นเช่นบอกว่าเหมือนกันแบบว่า
อืม อืม
input ที่เข้าไปเนี่ยในโรงเรียนเนี้ยเด็กมันเหมือนกันหรือเปล่าเราก็จะเจอว่ามันก็คงไม่เหมือนกันหรอกใช่ไหมแล้วก็ตรงกลางก็คือไอ้กระบวนการเรียนรู้ของโรงเรียนอ่ะมันเหมือนกันหรือเปล่าแล้ว
อืม อืม
output ที่ออกมาก็คือแล้วเด็กที่จบมาเขามีทักษะเขามีโอกาสมีทางไปต่อเหมือนกันหรือเปล่าคือโดยธรรมชาติอ่ะมันก็ไม่น่าจะเหมือนกันได้คือเราอาจจะพยายามทำให้ตัว
อืม
process อ่ะมันเหมือนกันแต่ว่า input หรือ output เนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับตัวเด็กเยอะมากเหมือนกันแล้วก็พอมานั่งคิดดูคือแม้กระทั่งเราบอกว่าโรงเรียนรัฐอ่ะมันยังมีหลายแบบเลยอ่ะที่กักพูดโรงเรียนสาธิตใช่ป่ะโรงเรียนสาธิตนี่ก็เป็นโรงเรียนรัฐแบบหนึ่งแต่ว่าอยู่ใต้สังกัดของมหาวิทยาลัยก็จะอยู่ในกระทรวงอวใช่ไหมคะหรือว่าโรงเรียนสพทซึ่งเป็นโรงเรียนของกระทรวงศึกษาส่วนใหญ่ของประเทศเนี่ยอันนี้ก็มีเป็นหลายหมื่นโรงแล้วก็ยังมีโรงเรียนขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพวกโรงเรียนเทศบาลโรงเรียนอบจอะไรพวกนี้อีกแต่มีน้อยมากนะในประเทศไทยแล้วก็ไม่แน่ใจมันยังมีอยู่ไหมพวกโรงเรียนกีฬาโรงเรียนพระปริยัติธรรมสำหรับพระคือโรงเรียนมันหลากหลายมากเลยแล้วก็ในมุมนึงมันก็อาจจะเพื่อตอบสนองกับผู้เรียนที่หลากหลายเนาะแต่เราว่าอีกมุมนึงมันก็คือมันขึ้นอยู่กับหน่วยงานที่เขากำกับดูแลพอหน่วยงานกำกับดูแลต่างกันวิธีการที่จะจัดสรรงบประมาณหรืออะไรก็ต่างกันนี่เรายังไม่พูดถึงโรงเรียนอย่างมหิดลวิทยานุสรณ์ที่เป็นองค์การมหาชนอีกนะอันนี้ก็คือเป็นอีกโครงสร้างอีกแบบหนึ่งแล้วถ้าเราบอกว่าโรงเรียนเหมือนกันหมดก็จริงทำไมพ่อแม่ถึงอยากให้ลูกไปสอบเข้าโรงเรียนสาธิตล่ะทำไมถึงไปแย่งกันเข้ามหิดลไปแย่งกันเข้าเตรียมอย่างเงี้ยเหมือนกับมันสะท้อนอะไรบางอย่างว่าลึกๆแล้วเราก็รู้แหละว่ามันไม่เหมือนกันแต่ละโรงเรียนอะมันได้งบประมาณก็ต่างกันนะงบประมาณต่อหัวเด็กอะต่างกันมากเลยถ้าเป็นโรงเรียนสพททั่วๆไปอย่างเงี้ยอาจจะได้งบประมาณต่อหัวปีนึงประมาณ
อืม อืม อืมนี่ อืม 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 อืม
3,000 4,000 ใช่ไหมที่เป็นเบี้ยอุดหนุนอันนี้ยังไม่รวมเงินเดือนครูถ้ารวมเงินเดือนครูเข้าไปด้วยก็อาจจะเป็นเหมือนรัฐสนับสนุนการจัดการศึกษาของเด็กคนนี้ประมาณ
อืม
3-4 หมื่นบาทต่อคนแต่ถ้าเกิดว่าไปโรงเรียนแบบมหิดลวิทยานุสรณ์อย่างเงี้ยงบประมาณเขาปีนึงเป็นหลักร้อยล้านนะถ้าจำไม่ผิดแต่มีเด็กอยู่ประมาณปีละ700กว่าคนเองมันโอ้โหมันต่างกันมหาศาลนะดังนั้นก็ไม่น่าแปลกใจว่าแบบทำไมคนถึงอยากจะให้ลูกไปเรียนในบางที่เนาะ
อืม อืม
อันนี้แค่ของรัฐนะแล้วยังมีเอกชนอีกเอกชนก็มีทั้งเอกชนทั่วไป bilingual อินเตอร์ค่าเรียนก็มีตั้งแต่หลักพันไปจนถึงหลักล้านอ่ะอันนี้มันเป็นความเป็นจริงของประเทศแต่ละโรงเรียนมันไม่เหมือนกัน
อืม อืม
มันก็ไม่เท่ากันแต่ว่าถ้าภาพที่มองว่าอยากให้มันเท่ากันแล้วว่ามันอาจจะเป็นแบบอุดมคติอันนึงที่ถ้าทำได้มันก็จะหลีกเลี่ยงปัญหาการที่เด็กต้องไปสอบไปแข่งต้องย้ายถิ่นฐานอะไรอย่างเงี้ย
อืม ผมความคิดว่าไอ้ตัวความอยากให้มันมีเท่าๆกันเนี่ยเอาแบบคิดว่าคุณครูอะเขาอาจจะอยากเห็นความเท่ากันด้วยตาเนื้อครับพี่สายตาเนื้อหมายถึงว่า <laughs> เขาเรียกว่ากายละเอียดผมคิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องหลักสูตรของแต่ละโรงเรียนที่มันควรจะจัดไม่เหมือนกันเรื่องนี้มันต้องทำให้ได้แน่ๆแล้วก็อยาก
อืม
empower คุณครูครับอยากสนับสนุนว่าจริงๆแล้วหลักสูตรสถานศึกษาเนี่ยทุกโรงเรียนทำได้ครับอยากให้มันมีความเด่นชัดเฉพาะอย่างไรอะไรเงี้ยแต่ไอ้ที่เขาอยากให้เหมือนกันมากๆคือการสนับสนุนในสภาพแวดล้อมครับ
อืมคืออินพุตที่เข้าไปถูกปะ
ใช่ใช่อย่าง
ทั้งงบประมาณทั้งอะไรต่าง
งบประมาณมันควรจะแบบไม่ต้องเท่ากันก็ได้พี่สายแต่ทำให้มันมีสภาพที่ไม่ต่างกันขนาดเนี้ยยกตัวอย่างผมสอนคณิตแล้วกันกลุ่มสาระคณิตศาสตร์จะได้เงินในการทำกิจกรรมของตัวเองเนี่ยต่อปีนะครับบางโรงเรียนได้60,000 พี่สายเรามีเด็ก1,000คนนะเรามีเงิน60,000
ๆอืม คนละ60 บาท
เอาไปปะ
ไปซื้อไม้บรรทัด
เพื่อไปทำกิจกรรมอะไรก็ได้ที่ทำให้คณิตศาสตร์ของคุณนั้นมันดีขึ้น <laughs> 60,000บางโรงได้40,000บางโรงนะครับได้2
โอเค
ล้าน
What มาจากไหนอ่ะ
ตาตาตา
เขาเก่งเนาะระดมทุนเก่งผอเนี่ย
อย่างนี้ครับไม่ได้อิจฉาแต่รู้สึกว่าถ้ามันมีแบบนั้นได้แปลว่าโรงเรียนน่ะมันน่าจะพาเด็กไปทำกิจกรรมอะไรได้เยอะมากๆนึกภาพว่าอันนั้นคือหมวดเดียวนะครับ
อันนี้คือเป็นเพราะว่าขนาดโรงเรียนต่างกันด้วยป่ะคะเหมือนโรงเรียนขนาด
จะต่างกันเท่าไหร่เชียวพี่ชายพันคน
ไม่แต่ 2 ล้านกับหมื่นนี่มันต่างกันเยอะมากเลยนะเออ
เราต้องมีเด็กเท่าไหร่ครับ2 ล้านอ่ะ <laughs> มันก็จะเกินไซส์ของโรงเรียนถูกไหมครับนั่นแปลว่ามันอาจจะไม่ได้แค่มีปัจจัยแค่จำนวนเด็กอย่างเดียวแล้วมันต้องมีเงินอย่างอื่นเข้ามา
<laughs> อ่า อ่า
support มันถึงทำได้ขนาดนั้น
แต่การพูดอย่างเงี้ยพี่อะนึกถึงอีกอย่างหนึ่งความเท่ากันของโรงเรียนในแง่แบบสภาพแวดล้อมนะแม้กระทั่งแบบที่ตั้งหรือแบบทรัพยากรในการจัดการห้องเรียนมันก็ยังไม่เท่ากันเลยอ่ะเออ
อืม
ดังนั้นจะบอกว่ามันเท่ากันนี้คือยากเนาะแต่ว่าต้องทำ
เท่ากันเท่ากันด้วยคำว่าโรงเรียนแค่นั้นนะครับ
<laughs> มีคำว่าโรงเรียนอยู่ข้างหน้า
ด้วยคำว่าโรงเรียนเท่ากันแค่นั้นแหละจบ
งั้นเราก็ไปตั้งชื่อทุกโรงเรียนว่าโรงเรียนเตรียมอุดม
อุ๊ย
จุดๆๆอย่างเงี้ย
ก็เขาก็ทำกันอยู่มาหลายปีแล้วไม่ได้
เออเขาก็ทำกันอยู่ใช่ใช่เราก็เคยเห็นเราก็เคยเห็นเออ
เออแต่ก็ดีด้วยนะได้ผลได้ผล
เป็นเครือ มันจะดีทันทีเพราะว่าพ่อแม่ที่มีลูกแบบเก่งๆหน่อยในโซนนั้นก็จะเอาลูกเข้าไปเรียนไง
มีความเชื่อมั่น
เออ
เหมือนวัดไหม
มันเป็นจริงๆมันเป็นวัฏจักรเหมือนกันปะเราอะกำลังคิดว่าโรงเรียนมันก็เหมือนเป็นเราอะกำลังคิดว่าโรงเรียนมันก็เหมือนเป็นธุรกิจความเชื่อแบบหนึ่งนะคือถ้าเชื่อว่าตรงนี้ดีอะเราก็จะเอาลูกไปเรียนใช่ป่ะแล้วพอเอาลูกไปเรียนโรงเรียนนะมันก็จะได้งบประมาณเพิ่มขึ้นมันก็จะมีทรัพยากรเพิ่มขึ้นมันก็จะจัดการได้ดีขึ้นอะมันก็จะดีขึ้นสมชื่อมันก็กลายเป็นแบบ
อืม อืม อืม
self fulfilling prophecy ก็คือคำพยากรณ์ที่มันเกิดขึ้นด้วยตัวเองอะคือมันแอบมีความผลักดันโดยความเชื่อในระดับหนึ่งอะงั้นวิธีแก้ง่ายมากเลยเราก็แค่ทำให้ทุกโรงเรียนแบบให้พ่อแม่เชื่อว่าทุกโรงเรียนอะดี
ก็ เป็นชื่อเดียวกัน เหมือนวัดพี่ชายปกติไปเวลา
ก็เหมือนทุกวัดอะเออ
ไปแก้ปีชงไปวัดอะไรวัดเล่งเน่ยี่ถ้าพี่ไปฝั่งธนพี่จะเจอวัดเล่งเน่ยี่สอง
อ่า เครือเดียวกันไหมไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้แต่รู้ว่าถ้าจะแก้ปีชงวัดนู้นเต็มมาเล่งเน่ยี่สอง
ไม่รู้
Nice.
อ่าใช่ไหมมันมี demand อะเราก็ต้องสร้าง supply แค่นั้นเอง
นี่คือโรงเรียน โรงเรียนเราก็ทำเป็นแฟรนไชส์จบ
ถูก why not ไม่ต้องไปแก้เรื่องคุณภาพก็ได้ไม่ต้องไปแก้เรื่องหลักสูตรแก้ป้ายชื่อหน้าโรงเรียนนะคุ้มนะ60,000ก็ทำได้ไม่ต้อง
ทำไมสพท อืม แต่ระบบราชการ60,000อาจจะไม่พอนะครับ
นั่นแหละคือฟังแล้วมันก็เหมือนมีหลายปัจจัยเหมือนกันที่ทำให้มันไม่เท่าเทียมกันเนาะตั้งแต่แบบมันอยู่ในสังกัดไหนมันได้งบประมาณแบบไหน
อืม อืม
ความเชื่อที่เกิดกับพ่อแม่ชื่อเสียงที่มันเคยมีมาก่อนมันก็ทำให้แบบดึงให้คนอยากเข้าไปเรียนใช่ป่ะเนี่ยถ้าแบบในฝั่งของเอกชนนะเราก็เห็นเหมือนกันก็คืออะอย่างเราส่งลูกเรียนเอกชนในตลาดของเอกชนมันก็แข่งขันกันรุนแรงมากแล้วแบบโรงเรียนเอกชนที่มาเปิดใหม่อ่ะเขาก็จะต้องเหมือนกับทำ
อืม
marketing อ่ะทำ branding อ่ะมีโรงเรียนหนึ่งนี่แบบก็ต้องบอกว่ามีชื่อเสียงนะเอาแบรนด์เนี้ยมาจากอังกฤษนะตอนจัดงานเปิดตัวโรงเรียนคือไปจัดพารากอนฮอลล์อะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
คือแบบเรื่องของการสร้างความน่าเชื่อถือและ marketing ของโรงเรียนอีกอะว่าเราจะสร้างความเชื่อถือแบบไหนอันนี้เรายังไม่ได้คุยกันเลยว่าแบบแล้วผลสุดท้ายเด็กออกมา เป็นยังไงนะเอาแค่แบบดึงเด็กมาให้ได้ก่อนนะ
มันก็อาจจะเป็นตลาดอย่างหนึ่งที่ทุกคนจะต้องมาแข่งกันเป็น market share แบบ education
แล้วมันเป็นตลาดที่ถ้าสำหรับพี่มันค่อนข้างเป็นแบบ winner takes all เหมือนกันนะคือโรงเรียนไหนที่มันปังมันดังมันก็คือดูดเด็กแบบมหาศาลอะมหาลัยก็เหมือนกันนะแล้วในขณะเดียวกันก็จะมีโรงเรียนที่ดูเป็นโรงเรียนแบบที่ไม่ใช่เป้าหมายในการสอบเข้าอะแบบกลางๆอะเป็นหมื่นโรงเลยอะเยอะมากเราเลยรู้สึกว่ามันมีความแตกต่างแบบถ้าเป็นในแบบการกระจายตัวมันเป็นแบบ
อืม
long tail อะมันเหมือนกับว่าโรงเรียนกลุ่มกลางๆหรืออะไรอย่างเงี้ยที่คนไม่ค่อยสนใจอะมีเยอะมากกับไอ้กลุ่มที่มันเป็นแบบคนต้องการคนอยากเข้าคนแข่งกันเข้าเนี่ยมันมีอยู่กระจิ๊ดเดียวอะแล้วมันก็เลยนำมาสู่ไอ้ภาพที่แบบว่าทำไมเด็กเป็นหมื่นต้องไปสอบเข้าโรงเรียนเดียวอะไรเงี้ย
อืม อืม อย่างนี้เรามีทางแก้ไหมครับ สมมุติว่าปัญหาเนี้ยมันมีทางแก้จริงๆอย่างเมื่อกี้เราได้หนึ่งอย่างแล้วนะพี่ทรายคือหนึ่งคือเปลี่ยนชื่อโรงเรียน
อืมเปลี่ยนชื่อโรงเรียน <laughs> สร้างความเชื่อมั่นใหม่อย่างเงี้ย
แต่ผมชอบนะของสุพรรณเขาก็จะมีโรงเรียนบรรหารแจ่มใสหนึ่งใช่ป่ะพัทยาแบบ
แต่ละจังหวัดมีซอฟต์พาวเวอร์ของตัวเองเขาก็ต้องหยิบมาให้ถูกเออ
เออ โรงเรียนไหนก็เหมือนกันเออนี่ผมว่าจริงๆท้องถิ่นเขาก็ดูแก้ปัญหาได้ดีนะ
เออนี่ก็เป็นสิ่งที่พี่ไปเห็นแล้วพี่ก็สังเกตเห็นเหมือนกันในช่วงหลังๆมาเนี้ยก็คือโรงเรียนที่จัดการโดยท้องถิ่นน่ะเขามีความคล่องตัวมากกว่าเนาะเช่นถ้าสมมติผู้นำท้องถิ่นเขาสนใจเรื่องการศึกษาเขาสามารถสนับสนุนงบประมาณเพิ่มเติมพาครูไปอบรมจัดพวกแบบ
อืม
EdTech เข้าไปในโรงเรียนอย่างเงี้ยคือพี่ก็ไปเห็นหลายโรงเรียนเหมือนกันที่เป็นของท้องถิ่นของเทศบาลที่แบบทำได้ดีมากแล้วก็บางที่อะพ่อแม่เข้าใจว่าเป็นโรงเรียนเอกชน
อืม อืม อืม
ว่ามีห้องเรียน bilingual มีนู่นมีนี่มีเรียนว่ายน้ำพ่อแม่ก็แบบนึกว่าเป็นโรงเรียนเอกชนแต่จริงๆอะคือโรงเรียนรัฐอันนี้ก็เป็นสัญญาณอย่างหนึ่งที่บอกว่าเออมันถ้าจะทำให้ดีอะทำได้แล้วก็ได้ความไว้วางใจด้วยดังนั้นพี่คิดว่าเอออีกทางออกหนึ่งมันอาจจะเป็นการกระจายอำนาจให้ท้องถิ่นคือ
อืม อืม
อาจจะเป็นการถ่ายโอนโรงเรียนหรือว่าต้องยอมรับว่ากระทรวงศึกษาดูแลโรงเรียนแบบ20,000กว่าโรงอะมันเยอะมากนะ
ไม่ไหวหรอกครับ
คุณมีบริษัทแล้วคุณมีแบบ20,000สาขา
อืม
จะทำให้มันดีทุกบริษัทได้ยังไงแล้วแบบยังไม่นับว่าพนักงาน
แล้วคน ที่คนที่อยู่ในบริษัทรวมแล้วเป็นล้านนะ
พนักงานเออแล้วอ่ะ staff ก็เป็นแสนหลายแสนคนมาอยู่ในโรงเรียนเป็นล้านอย่างเงี้ยมันงานใหญ่มากนะแล้วคือบางการบริหารจากศูนย์กลางอย่างเดียวมันก็จะยากแล้วไงถ้าอย่างเงี้ยถ้าท้องถิ่นเริ่มทำได้ดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆอ่ะเราว่าก็น่าจะแบบให้ท้องถิ่นได้เข้ามาดูแลมากขึ้นแต่ก่อนมันก็จะมีคำถามเนาะเรื่องแบบความไม่มั่นใจว่าเราผู้นำท้องถิ่นจะมีความรู้ด้านวิชาการพอหรือเปล่าที่จะเป็นผู้นำโรงเรียนหรือว่าจะมีงบประมาณเพียงพอไหมอะไรอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่ามันไก่กับไข่คือถ้าเกิดคุณไม่ให้เขาทำสักทีอ่ะเขาก็ไม่เก่งสักทีเพราะมันไม่ใช่ภารกิจของเขา
อืม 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 ลองเปลี่ยนคำถามไหมพี่ทราย ลองเปลี่ยนคำถามไหมว่าแล้วทุกวันเนี้ยไอคนที่เขาดูแลเราอยู่เนี่ยเขามีความรู้เรื่องนี้แค่ไหนล่ะครับ
โอ้ ย แล้วอยู่ๆจะไปฟาดเขาเนี่ย
เปล่าถามเฉยๆไม่มีอะไรผมยังไม่ได้ด่าเลยสักคำผมแค่ถามเฉยๆ
เออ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  ใช่ใช่ก็ความรู้มันเปลี่ยนไปตลอดเวลาเนาะคนที่เราเคยคิดว่าเขามีความรู้เราก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าแบบมันจะ ไปได้ตลอดหรือเปล่าอัปเดตอยู่
พี่ทรายได้ดูรายการทางการเงินอันหนึ่งไหมครับที่มีผมจำชื่อเขาไม่ได้อะที่เขาพูดประวัติศาสตร์8 นาทีอะใช่ไหม
อ๋อดรวิทย์เหรอเออดรวิทย์
อ่าเฮียวิทย์กับพี่พิธีกรสาวอีกคนหนึ่งที่เป็นเรื่องการเงินนั่นแหละเวลวีคือเขาบอกว่าความรู้มันเหมือนแบบมันหมดเร็วอะหมดอายุเร็วอะ
อ่าอ่า มันหมดอายุแล้วใช่
ใช่ซึ่งผมเห็นด้วยแบบสุดๆอะแล้วคนอะแชร์เรื่องนี้กันเยอะมาก แล้วก็ผมคิดว่าในชุดความรู้ที่กระทรวงเรามีเองอะมันต้องได้รับการอัปเดตจริงๆ
อืม
น่าจะแบบรายวันรายสัปดาห์เลยด้วยซ้ำอะกับการที่จะต้องมานั่งคิดนโยบายหรือว่าการ
อืม
support คุณครูอะครับ
อืมอืม
ผมว่าเรามันอาจจะต้องปักหลักหมุดอีกอันหนึ่งที่รู้สึกว่าต้องแก้เนาะหนึ่งก็คือโอเคแหละนโยบายของกระทรวงเนี่ยอาจจะต้องปรับเป็นผู้ support มากกว่าเป็นผู้สั่งการหมายความว่าหน้าที่ของคุณก็คือฟังปัญหาแล้วก็มาคิด
อืม อืม
solution แล้วก็แก้ให้ครูอะผมว่าทำแค่เนี้ยหล่อแล้วไม่ต้องทำอะไรเลยแค่คอยแก้ปัญหาคอย
อืม
support คุณครูเพราะว่าเขาต้องการสิ่งนี้มาตลอดคือทุกวันนี้กระทรวงอะขอความช่วยเหลือโรงเรียนมากกว่าไป support เขาด้วยซ้ำอะแบบเราเป็นหน่วยเหนือที่ขอความช่วยเหลือก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะสรุปว่าใครดูแลใคร
อืมอืม ความสัมพันธ์แบบไหนกันนะ
ความสัมพันธ์แบบใดที่แบบขอความร่วมมือคุณครูขอความร่วมมือโรงเรียนช่วยทำสิ่งนี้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 อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าแบบมันดูเหมือนสั่งนะแต่จริงๆแล้วตัวเองอะเดือดร้อนปีที่แล้วเนี่ยผมรับงานโครงการหนึ่งมา
เออ อืม อืม อืม
เกี่ยวกับต้นไม้ใดๆนะฮะ
อืม
<laughs> ปกติเขาก็จะต้องให้คุณครูเนี่ยเขียนแผนเกี่ยวกับต้นไม้นะครับแผนการสอนซึ่งคุณครูอ่ะก็ต้องมานั่งคิดว่า
ไม่ถึงไปสอนต้นไม้เหรอเห็น
เกี่ยวกับพืชอะไรอย่างนี้แล้วกันนะฮะเกี่ยวกับพืช
อ๋อสอนเด็กเกี่ยวกับพืชอ๋อ
นึกภาพถ้าพี่ทรายสอนคณิตเราต้องมีเรื่องพืชอยู่ในนั้นนะแล้วแบบสอนยังไงวะโอเคมันก็พอจะทำได้แหละก้อมแก้มอะแต่สุดท้ายแล้วมันไปถึงแก่นของตัวโครงการไหมคำตอบก็คือไม่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือคุณครูเริ่ม
โอเค เออ
anti สิ่งนี้ขึ้นเรื่อยๆเพราะมันยากไงครับถ้าทำถึงเนี่ยมันจะได้รับรางวัลบางอย่าง
อ่าฮะ
ซึ่งคุณครูแบบว่าอู้จะทำไม
แต่เนี่ยก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ไม่เท่ากันแล้วนะว่าทำไมครูในโรงเรียนรัฐอะถึงต้องมาทำโครงการพวกเนี้ยแล้วเพื่อไปเอารางวัลบางอย่างอย่างเราส่งลูกเรียนเอกชนใช่ปะครูโรงเรียนลูกเราไม่เคยต้องแข่งอะไรอย่างนั้นเลยอะครูโรงเรียนลูกเราก็คือวันๆก็คือออกแบบแผนการสอนโน้ตสังเกตการเด็กแล้วก็
อืม ใช่ ใช่
observe เด็กแล้วบันทึกพัฒนาการบันทึกผลการเรียนรู้ของเด็กแล้วก็ตอนบ่ายวันศุกร์เขาก็จะมีประชุมกันเป็นแบบเพื่อตกตะกอนเพื่ออะไรก็ตามแต่ที่ของโรงเรียนรัฐอาจจะเรียกว่า
อืม อืม
PLC แต่เขาก็ไม่ได้เรียกอย่างนั้นนะเขาก็แค่แบบเออมาประชุมงานกันนะแล้วก็ไม่ได้มีต้องประกวดอะไรอย่างมากเขาก็จะมาจัดกิจกรรมเช่นอ่ะสัปดาห์นี้เราจะทำสัปดาห์เกี่ยวกับการรณรงค์และการอ่านก็มาดีไซน์ว่าทำกิจกรรมอะไรกับเด็กๆดีให้แบบ
อืม อืม เนี่ยดูสนุกจังเลย
เนี่ยมันไม่ได้ต้องไปแข่งเอารางวัล โรงเรียนนู่นโรงเรียนนี่อะไรแบบนี้เลยอ่ะเนี่ยก็แค่นี้ก็ต่างกันแล้วอ่ะโฟกัสมันต่างกันอ่ะ
นี่พี่ครับ แล้วจะบอกว่าโครงการเหล่านี้นะครับโรงเรียนที่ผมรู้จักแล้วกันนะฮะ <laughs> แต่ไม่ได้บอกว่าเป็น
หลุยแล้วคุณก็รู้จักหลายโรงเรียนแล้วเป็นโรงเรียนสมมุติเป็นเหตุการณ์สมมุติทั้งนั้น
ไม่ได้บอก นะฮะ ก็คือมีโครงการค้างอยู่ในโรงเรียนเนี่ยประมาณ5โครงการแล้วโครงการเหล่านี้เป็นโครงการภายนอกนะครับไม่มีการสนับสนุนเงินเข้ามาเลยนะครับสิ่งที่โรงเรียน
แต่ต้องทำ
ที่ต้องทำก็คือว่าจะต้องใช้งบรายหัวของเด็กที่จะต้องไปลงกับเด็กนั่นแหละมา support สิ่งที่โครงการเหล่านี้ต้องทำมันเป็นอย่างนี้พี่ฝ้าย้
โอ my
10%
god
ผมคำนวณแล้ว 10% ของเงินรายหัวเด็กตอบสนองโครงการภายนอกทั้งหมดนั่นแปลว่าถ้าเกิดได้เงินมาเกือบ4ล้านนะครับรายหัวใดๆเนี่ยเกือบ4แสนจะต้องไป support โครงการเหล่านี้4แสนเยอะนะครับ
คำถามคือแล้วไอ้โครงการเหล่านี้มันได้ผลลัพธ์กับเด็กไหม
แค่ 4ล้าน ซึ่งอันเนี้ยนำมาสู่ข้อที่3ครับผมคิดว่าใดๆก็ตามเนี่ยที่มันมีนโยบายอะไรอยู่หรืออะไรก็ตามโครงการเข้ามาเนี่ยผมคิดว่าโครงการควรมาแค่หลักการครับวิธีการและวิธีปฏิบัติผลลัพธ์ที่อยากเห็นโอเคอาจจะมีภาพคร่าวๆไกลๆอาจจะให้โรงเรียนไว้ได้แต่ควรให้โรงเรียนเขาเลือกตามวิถีของเขาเอง
อย่างที่กักเล่าเด็กในโรงเรียนกักที่แบบชอบเตะฟุตบอลอย่างเงี้ยแต่ไม่สามารถมาเรียนร่วมกับเพื่อนในห้องแล้วรู้เรื่องได้การมีโรงเรียนที่แตกต่างแล้ว support เด็กต่างกลุ่มอะมันอาจจะเป็นทางออกเรื่องนั้นนะคือเหมือนกับมันมีโรงเรียนกีฬาสำหรับเด็กที่ชอบกีฬามันมีโรงเรียนศิลปะมันมีโรงเรียนเศรษฐศาสตร์อย่างเงี้ยซึ่งเราเคยเห็นในต่างประเทศมันมีโรงเรียน specialize แบบนั้นให้กับเด็กได้ด้วยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะช่วยตอบโจทย์ความหลากหลายของเด็กดังนั้นการที่แบบโรงเรียนไม่เหมือนกันจะว่าเป็นปัญหามันก็อาจจะเป็นปัญหาแต่ว่าเป็นทางออกมันก็อาจจะเป็นทางออกเหมือนกันถ้าเกิดว่าความไม่เหมือนกันนั้นน่ะมันเป็นไปเพื่อที่จะช่วยให้เด็กได้เรียนรู้ตามความหลากหลายของเขาอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าโรงเรียนไม่เหมือนกันเพราะว่ารัฐสนับสนุนไม่เท่ากันเพราะว่าชื่อเสียงมันไม่เท่ากันแล้วว่าไอเนี้ยมันคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่กับสังคม
อืม อืมเห็นด้วยครับพี่สาย
ก็เลยถ้าข้อเสนออันที่สี่ว่าในมุมของพ่อแม่ผู้ปกครองหรือตัวเด็กเองอะเราว่าคือส่วนหนึ่งก็คือเรารู้แหละว่าโรงเรียนมันไม่เหมือนกันแล้วเราก็คงมีความหวังมีความตั้งใจว่าอยากให้ลูกเราได้เรียนแบบนั้นแบบนี้อะไรเงี้ยแต่เราคิดว่าต้องดูที่ความสนใจของเด็กด้วยแล้วก็การไปบังคับให้ไปสอบหรือไปอะไรเงี้ยมันเป็นความเครียดมหาศาลเนาะแล้วบางครั้งเด็กเองอะก็ไม่รู้ตัวว่าโดนบังคับนะคือมันรู้สึกเหมือนว่ามันเป็นทางที่ยังไงก็ต้องไปอะเพราะมันไม่ออกว่าถ้าไม่ไปทางนี้มันจะไปทางไหน
อืม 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 อืม
การทำให้คนรู้สึกว่าความสำเร็จมันมีรูปแบบเดียวอย่างนั้นเราว่ามันแย่อะเพราะว่าพอเราออกมาทำงานจริงๆอ่ะโหความสำเร็จมันมีรูปแบบหลายแบบมาก
อืม อืม
อย่างตอนเราเรียนอ่ะเราก็มองว่ามันก็จะมีชนชั้นของอาชีพอย่างในโรงเรียนเราก็ส่วนใหญ่เป็นหมอเป็นวิศวะเป็นนู่นเป็นนี่เป็นนั่นแต่เราจบออกมาจริงๆเราถึงว่าอ๋อคนที่รวยคือคนทำธุรกิจว่ะ
อืม
มันคือคนที่เรียนสายอื่นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยที่เราแบบไม่ได้รู้จักหรือว่าตอนนี้แบบอ้าวเป็นยูทูบเบอร์ว่ะอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มีความสำเร็จหลายรูปแบบแล้วเราว่าคนที่จะประสบความสำเร็จที่สุดคือคนที่แบบได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบอะทำในสิ่งที่ตัวเองรักอะเราว่าอีกมุมนึงพ่อแม่ผู้ปกครองก็คือโอเคตระหนักแหละว่ามันไม่เหมือนกันแต่ว่าลูกเราก็ไม่เหมือนใครเหมือนกันดังนั้นแบบถ้าหาอะไรที่มันตรงกับเขาได้มันคงดี
อืมอืม อืม อืม อืม
ว่าอันที่ห้านะสุดท้ายแล้วมันมีโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพอยู่ทุกที่ในประเทศไทยแล้วเราไม่ต้องกังวลว่าจะส่งลูกไปโรงเรียนไหนซึ่งมันเป็นหน้าที่ของรัฐที่ต้องทำเราคิดว่าในฐานะประชาชนเราต้องกดดันให้มันเกิดสิ่งเนี้ยเราต้องทำให้แบบเราจะเลือกพรรคการเมืองที่สนับสนุนนโยบายที่จะทำให้โรงเรียนมันดีขึ้นน่ะปฏิรูปการศึกษา
อืม อืม อืม
ไม่ใช่แบบพรรคไหนก็ได้ใครก็ได้เพราะสุดท้ายคนที่
อืม
suffer ก็คือพวกเราเองนั่นแหละที่ต้องมาตัดสินว่าจะให้ลูกไปเรียนที่ไหนยังไง
อืม อืมครับก็อยากย้ำประเด็นที่ผมอยากไฮไลท์ก็คือว่าสุดท้ายตัวกระทรวงเองเนี่ยต้องปรับกระบวนทัศน์ในการทำงานในเชิงของการที่ไม่ใช่เป็นผู้สั่งการเนาะแต่เป็นผู้รับฟังและเอาสิ่งนั้นน่ะมาคิด
serious
solution คิดนวัตกรรมเพื่อไปแก้ปัญหาให้โรงเรียนอีกทีนึงผมคิดว่ากระทรวงทำแค่นี้พอไม่ต้องทำอะไรมากไปกว่านี้แค่นี้ก็มีงานทั้งปีแล้ว
แต่อันนี้พูดได้ไหมเอาจริงๆนะ
ได้ไหม
อ่ะพูดไป
เป็น
<laughs> พูดได้ไหมก็คือพูดอยู่แล้วเอาเลยพี่
พูดนึกออกไหมถ้าสมมุติคุณเป็นหน่วยงานแล้วคุณไม่มีโครงการคุณไม่มีงบและเจ้าหน้าที่ของคุณไม่มีโครงการต้องรับผิดชอบเขาทำอะไรอ่ะแล้วมันมีแบบมันมีชนชั้นนะถ้าสมมุติกรมเนี้ยได้เงินตั้งเยอะตั้งแยะทำโครงการตั้งมากตั้งหมายแล้วกรมคุณได้เงินอยู่แค่นี้สำนักคุณได้เงินอยู่แค่นี้มันสำนักเล็กๆอันนี้มันสำนักใหญ่
อืม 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 อืม
คือดังนั้นการสร้างโครงการการสร้างกิจกรรมเหล่านี้เพื่อที่จะไปให้โรงเรียนทำอ่ะมันมาช่วย justify มันมาช่วยให้เหตุผลว่าทำไมเขาถึงควรดำรงอยู่ว่าทำไมเขาถึงต้องมีเหตุผลนะการที่คุณจะไปลิดรอนโครงการของเขาบอกเขาว่าอย่าทำเลยโครงการพวกนั้นน่ะคุณทำให้เขาไม่มีเหตุผลในการดำรงอยู่นะเว้ยกั๊ก
อืม อืม ผมทำให้เขาไม่มีงานทำเหรอครับ
คุณทำให้เขาไม่มีงานทำเว้ย
นี่คุณจะตกงานเพราะผมตั้งคำถามเมื่อกี้เหรอ
ใช่
ผมขอโทษผมขอโทษทุกคน
ผลประโยชน์เราคิดว่าปัญหาใหญ่ๆเลยนะของระบบการศึกษามันคือผลประโยชน์ของคนในระบบกับผลประโยชน์ของเด็กอ่ะมันไม่ตรงกันด้วยและบางครั้งมันขัดกันด้วย
อืมอืม อืม
เราอยู่กันอย่างเงี้ยเราจะอยู่กันอย่างนี้จริงเหรอ
จะอยู่กันแบบใด
เราคิดว่าต้องเลสประเด็นพวกนี้ขึ้นมาว่าทำยังไงให้ผลประโยชน์ของเด็กอ่ะมันเป็นผลประโยชน์อันดับหนึ่งของการจัดการศึกษาเว้ย
อืม
ไม่ใช่ผลประโยชน์ของท่านนั่นท่านนี่อุตสาหกรรมหนังสือเรียนอุตสาหกรรมจัดอบรมใดๆก็ตามแต่คุณมีที่ยืนและคุณให้บริการอยู่ได้อะเพราะคุณเป็นประโยชน์กับเด็ก
อืม อืม อืม
แต่ถ้าคุณมีที่ยืนแล้วคุณมีประโยชน์อยู่ได้เพราะคุณทำโครงการทำสิ่งที่ไม่เกิดประโยชน์กับเด็กอะคุณควรจะตั้งคำถามว่าคุณควรมีอยู่ไหม
อืม ในคราวหน้านะครับจะมีเรื่องราวอะไรที่พวกเราสองคนเนี่ยจะมาแลกเปลี่ยนหรือว่าพูดคุยกันนะครับสมมุติว่าเขาคิดถูกหรือเราคิดผิดนะครับหรือว่า <laughs> สมมุติว่าเขาคิดผิดแต่เราคิดถูกเนี่ยก็สามารถที่จะมาแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้นะสำหรับใครที่รู้สึกว่ามีหัวข้อไหนที่อยากจะให้พวกเราคุยเนี่ยก็สามารถส่งมาได้ทั้ง2แพลตฟอร์มเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage นะครับหรือว่าจะเป็นตัวของ YouTube ก็ได้นะเพื่อที่พวกเราเนี่ยจะได้มานั่งคุยกันแล้วก็แลกเปลี่ยนกันว่าเรื่องราวแบบไหนที่มันน่าสนใจแล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับให้กับทีมงานของพวกเราได้มีความชุ่มชื่นหัวใจนะครับแล้วก็ทำงานกันต่อไปสำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ